ลักษณะอาการแอร์ดับเองเนี่ยเป็นไปได้คือ1สวัสดีครับจากไดกินนะครับผม Kabin แผนกเทคนิคนะครับสอบถามเรื่องแอร์ตัดการทำงานเหรอครับ FTM 28 PV 2S นะครับดับไปเหมือนกับปิดเครื่องเหรอครับเปลี่ยนแล้วยังเป็นอาการเดิมอยู่เหรอครับได้เช็คซ็อกเก็ตอะไรมันบ้างไหมครับซ็อกเก็ตมันว่ามีสภาพปกติดีไหมและเวลามันดับเนี่ยมันดับไปเหมือนกับปิดเครื่องเลยใช่ไหมครับหน้างานเป็นแบบไหนครับหน้างานเป็นห้องอะไรติดตั้งนานหรือยังครับเพิ่งย้ายมาหรือว่ามีอยู่ตรงนี้มานานแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าครับหน้างานตรงนั้นลองถามคนที่หน้างานดูลักษณะอาการแอร์ดับเองเนี่ยเป็นไปได้คือ1ส่วนใหญ่จะเป็นแผงรับสัญญาณรีโมทเสีย2มีการตั้งเวลาเปิดปิดไว้แต่ถ้ามีการตั้งเวลาเปิดปิดไว้ไฟสีส้ม timer รูปนาฬิกาจะติดขึ้นมาด้วยแต่ถ้าไม่มีก็ไม่น่าจะใช่ครับ3รีโมทเสียรีโมทมีการยิงไปเองคือมันรวนอาจจะยิงคำสั่งไปกลายเป็นปิดเครื่องนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็แนะนำว่าลองเก็บรีโมทไว้ไกลๆเครื่องใส่ลิ้นชักเก็บเอาไว้เปิดแล้วก็เก็บไว้เลยเพื่อยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเพราะรีโมทรวนถ้ายังเปิดปิดอีกอาการต่อมาที่พบได้ประปรายได้บ้างก็คือเรื่องของสัญญาณรบกวนจากแหล่งอื่นยกตัวอย่างเช่น เซ็นเซอร์ต่างๆอุปกรณ์ที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวอย่างเช่นพวกถังขยะอัตโนมัติถ้ามีนะครับหรือเครื่องสแกนลายนิ้วมือหรืออื่นๆซึ่งเป็นลำแสงเป็นเลเซอร์พวกนี้บางทีอาจจะไปกวนสัญญาณรีโมทและเป็นคำสั่งปิดเครื่องเคยเจอตามออฟฟิศสำนักงานครับที่มีพวกถังขยะเปิดปิดอัตโนมัติมีเครื่องปรินเตอร์เครื่องถ่ายเอกสารที่มันส่งแสงแวบๆออกมาได้อาจจะไปโดนกวนสัญญาณรีโมทครับดังนั้นถามลูกถามหน้างานว่ามีอะไรมีเฟอร์นิเจอร์มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเข้ามาอยู่ในโซนนั้นเพิ่มเติมหรือเปล่าถ้าดูแล้วพบว่ามันมีอะไรที่เป็นพวกตระกูลเซ็นเซอร์ที่มันส่งแสงได้ตรวจจับว่าคนเดินผ่านและมันทำงานไอ้พวกนั้นนะคือเซ็นเซอร์ให้ลองปิดการใช้งานดูนะครับหรือไม่ก็ใช้วิธีการแบบนี้เลยว่าปิดเทปดำบริเวณตัวแผงรับสัญญาณรีโมทนะไม่ให้มันกวนได้ลองดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าครับถ้ามันเสียมันจะไม่ดับไปเหมือนกับปิดเครื่องครับมันจะดับมีไฟกระพริบหรือไม่ก็ตัดการทำงานคอยร้อนแต่คอยเย็นยังทำงานอยู่จะไม่เป็นอาการดับไปเลย เรื่องเบื้องต้นแผงรับสัญญาณรีโมทที่บอกเปลี่ยนแล้วเราตัดทิ้งไป สายต่างๆสายซ็อกเก็ตแผงรับสัญญาณเช็คแล้วไม่ขาดไม่ช็อตก็ข้ามไปต่อมาเรื่องของรีโมทตั้งเวลาถ้าตั้งคงจะเห็นไฟ timer ติดถ้าไม่เห็นก็น่าจะไม่ใช่ก็ตัดทิ้งไปประเด็นที่3คือรีโมทรวนแบบนี้ให้ลองเก็บรีโมทใส่ลิ้นชัก ไว้ไกลๆตัวให้ห่างๆจากหน้าเครื่องเพื่อยืนยันว่ามันจะไม่ เป็นที่ตัวรีโมท3เป็นที่สัญญาณรบกวนนะครับหน้างานซึ่งพบได้นะครับโดยเฉพาะออฟฟิศสำนักงานนะมักจะมีพวกเครื่องสแกนลายนิ้วมือเครื่องถ่ายเอกสารอะไรพวกนี้มันจะส่งแสงถ้าดูไม่ออกหรือไม่แน่ใจนะครับถ้าเราเห็นชัดนะลองปิดมันดูปิดใช้งานเครื่องเหล่านั้นนะครับถ้าเกิดทำไม่ได้ให้ใช้วิธีเอาเทปที่เป็นสีดำทึบแสงนะครับเทปพันสายไฟก็ได้ไปปิดไว้หน้าตรงตัวรับสัญญาณรีโมทที่เป็นช่อง ขุ่นๆสี่เหลี่ยมๆนะครับ ปิดเอาไว้ แล้วลองเอารีโมทมายิงดูว่ายิงได้ไหมต้องยืนยันว่ามันจะไม่รับสัญญาณรีโมทนะครับ แล้วพี่ก็ให้เขาใช้งานไปสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้อาจจะใช้วิธีเปิดที่ตัวเครื่องเอา หรือ เปิดดึงออกแล้วเปิดแล้วปิดกลับมาไว้ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าตอนที่ใช้งานเนี่ยให้ปิดอย่าให้มันรับสัญญาณรีโมทได้ และดูว่าจะเป็นอีกไหมถ้าหายไปเลยแสดงว่าหน้างานต้องมีอะไรสัญญาณรบกวนครับครับยินดีด้วยกันครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ